ครับ นี่ก็กำลังตัดหญ้าอยู่นะครับ แล้วก็ บังเอิญว่าสายเอ็นหมดนะครับ นี่กำลังตัดค้างไว้เลย พอพอดีสายเอ็นหมดก็เลยต้องดับเครื่องแล้วก็ไปเปลี่ยนเส้นเอ็นนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยเกิดปัญหาอยู่อย่างหนึ่งผมบังเอิญว่าผมอะ ดึง คันสตาร์ทแรงไปหน่อย ก็เลยทำให้ ตัวนี้นะครับที่เป็นสปริงลวดเนี่ย แตกนะครับ เนื้อแกะมาดูแล้วนะฮะ คือตัวนี้เนี่ยปกติเขาจะอยู่อย่างนี้ นะครับ อยู่ประมาณลักษณะเนี้ย ลวดจะต้องอยู่ข้างในนี้นะครับ เพื่อ เพื่อเป็นตัว ขบ กับเขี้ยวตรงนี้นะครับ บังเอิญว่าผมดึงแรงไปหน่อย ตอนนั้นกำลังมันตัดหญ้ากำลังมันมาก แล้วก็ ดึงตรงนี้ แรงและทำให้เขี้ยวหักนะครับพอดีตัวนี้ก็ซื้อมาได้ปีกว่าแล้วครับ ตัดจนคุ้มเลยนะครับ แรงมาก ครับ แล้วตอนนี้กำลัง ทำการสั่งซื้ออะไหล่มา แล้วเดี๋ยวถ้าอะไหล่มาแล้วเดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนให้ให้ดูกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้อะไหล่ที่สั่งไว้นี่ก็มาแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวจะลองมาเปลี่ยนให้ดูกันนะครับ ว่ามันจะได้ไหม นะครับ ไปเปลี่ยนกันเลยครับผม นี่นะครับ เกลียว ตัวลวดต้องอยู่ในนี้นะครับ ตัวนี้ ครับเดี๋ยวเราไปลองเปลี่ยนกันเลย ตอนนี้ที่สั่งมาเขาก็ ลืมพูดไปก็เกลียวก็สมบูรณ์ไม่มีอะไรแตกหักนะครับระหว่างการขนส่งนะครับ เปลี่ยนให้ดูนะครับ ขันแบบหลวมๆไปก่อนนะครับ อ่าพอตัวสุดท้ายเราก็ขันแน่นได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทดูกันนะ เช็คน้ำมันก่อนนะครับว่ามีไหมอ้าวพอดีอันน้ำมันหมด เติมน้ำมันก่อนนะครับ น้ำมันที่ใช้ก็จะเป็นน้ำมันเก้าสิบห้านะครับ แล้วก็ส่วนน้ำมันเครื่องผมยังไม่ได้ถ่ายออกมานะครับ พอดีลืมดูไปว่าน้ำมันหมดเพราะว่าต้องเอาน้ำมันออก กลัวน้ำมันหกนะครับหรือว่าเวลาตอนที่เราซ่อมเนี่ย เผื่อว่าถังน้ำมันอาจจะได้รับการทางกระทบกระเทือนแล้วเดี๋ยวเขามีรอยรั่วแล้วเดี๋ยวน้ำมันรั่วออกมาแล้ว เดี๋ยวมีประกายไฟอะไรมามันทำให้ไฟไหม้ได้นะครับ อ่าลองมาสตาร์ทกันดูเลยนะครับ ปั๊มน้ำมันก่อน โอเค เปิดสวิตช์ โอเคครับเฟืองขบกันอยู่นะครับ สตาร์ทได้เลยนะครับ ลองดูครับ สำหรับเอ่ออะไหล่นี้นะครับ ผมก็ ซื้อมาพร้อมกับตัวหัวเอ็นตัวนี้นะครับ ในราคารวมทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบหกบาทนะครับ ตัวนี้จะตกอยู่แปดสิบกว่าบาท ส่วนนี้สามสิบกว่าบาทนะครับ ใช้โค้ดส่งฟรีนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนถ้ามีปัญหาเรื่องการ ที่เราตัวสตาร์ทเนี่ยเกลียวมันหักนะครับ แล้วมันสตาร์ทไม่ได้แล้ว มันไม่สามารถที่จะซ่อมต่อไปได้ก็ ซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ง่ายๆนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกด ติดตามนะครับ กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ